รู้สึกเลยว่าเหมือนผ่านตัวไปเลย มันผ่านเลยแบบใช่มันมีร่องผ่านตัวเราไปอ่ะคือผมก็มีโอกาสได้รีวิวอุปกรณ์ sim racing ค่อนข้างเยอะเนาะหลายๆอันเนี่ยก็รู้สึกว่า มีก็ดีแหละแต่บางทีเราก็แบบถึงไม่ถึงขนาดที่แบบเราอยากจะซื้อมาใช้เองแต่อันเนี้ยเป็นหนึ่งในของที่รู้สึกว่าเวลาสปอนเซอร์ให้มาแล้วแบบมันต้องคืนอ่ะแต่ไม่อยากจะคืนเลยอ่ะบอกเลยเพื่อนๆเป็นของที่ของที่มันต้องมีอ่ะควรมีมันขับสนุกอ่ะผมกลับมารู้สึกว่าแบบสนุกอีกครั้งหนึ่งกับการขับสนามเดิมๆที่เดิมๆอ่ะ experience อ่ะ user experience อ่ะมันได้ดีมากๆสนุกมากจริงๆครับการใช้ HF8 เนี่ยไม่อยากคืนเลยอ่ะมันคืออีกมิติหนึ่งเลยตอนนี้ที่ขับอ่ะ
และนี่ก็คือเบาะ HF8 นะครับ เป็นเบาะสั่น HF8 เนี่ย HF เนี่ยย่อมาจาก Haptic Feedback นะครับ หรือการส่งข้อมูลด้วยการสั่นนั่นเองนะ ส่วน 8 นี่ก็คือมี 8 ตัวนะ ก็จะมีก้นน่องหลังไหล่นะครับ 4 จุด แต่ว่ามีแยกซ้ายขวาก็เลยเป็น 8 นั่นเองนะครับ โดยการทำงานของตัวเบาะ HF8 เนี่ยจะมีอยู่ 2 โหมดการทำงานนะครับ 1 คือสัญญาณเข้าแบบสาย AUX หรือสัญญาณเสียงนั่นเองนะ เนี่ยเอาอันเนี้ยเสียบข้างหลังตัว PlayStation คอมพิวเตอร์หรืออะไรก็สามารถใช้ได้เลย คือขอให้มีเสียงผ่านเข้ามาที่ตรงเนี้ยทำให้เบาะตัวเนี้ยสั่นแล้วก็ทำงานได้เลยนะ ผมลองแล้วกับเกม Gran Turismo 7 ใน PlayStation นะ เวลาปีนเอฟเฟกต์ปีน curve ซ้ายขวาเนี่ยสามารถแยกการสั่นซ้ายขวาได้ชัดเจน แล้วก็เรื่องของ Road Vibration เนี่ยได้นิดหน่อยด้วยนะครับ แต่อีกแบบหนึ่งในอีกโหมดหนึ่งมันจะดีกว่าก็คือโหมดของ USB นะ ซึ่งก็จะเป็นสาย USB ไปเสียบที่คอม ในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับจะมีโปรแกรมที่ใช้กับเบาะ HF8 ได้อยู่ 2 อัน อย่างแรกก็คือของ HFS นะ หรือโปรแกรมโดยตรงจาก Next Level Racing ซึ่งในตอนนี้ยังอยู่ในระหว่าง beta อยู่ มันยังไม่มีเวอร์ชั่นที่แบบเป็น final นะครับ แล้วตอนนี้เวลาใช้งานเนี่ยก็ยังดูไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ โปรแกรมอันที่2เนี่ยที่ผมแนะนำให้ทุกคนที่ซื้อตัวเบาะ HF8 เนี่ยใช้ก็คือ SIMHUB ครับ ซึ่งจะสามารถปรับอะไรได้ละเอียดมากกว่าโปรแกรมของ Next Level ที่เป็นอยู่ตอนนี้เยอะแล้วก็สามารถเล่นเกมได้เยอะกว่าด้วย ก็คือถ้าเราใช้ผ่านตัว SIMHUB เนี่ย SIMHUB support เกมอะไร ซึ่งก็คือแทบทุกเกมนะที่เป็นเกมแข่งรถเนี่ยก็คือใช้งานกับเบาะตัวนี้ได้หมดเลย เพราะงั้นถ้าใช้ผ่าน SIMHUB นะไม่มีปัญหาเรียกว่าเล่นได้แทบทุกเกมอ่ะวิธีการใช้งานนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะสัญญาณเข้ามี 2 ทาง USB กับ ตัวปลั๊ก 3.5 AUX นะครับแล้วก็เวลาการใช้งานเนี่ยก็ต้องเสียบปลั๊กไฟบ้านด้วยนะแล้วก็มากดเปิดที่กล่องนี้กด1ทีเป็นการเปิดนะครับไฟก็จะขึ้นสีแดงนะแล้วถ้าเราจะ ลดระดับความแรงการสั่นเนี่ยเราก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาแล้วมันก็จะเป็นสีเขียวนะยิ่งเราหมุนให้มันแรงเท่าไหร่ตามเข็มนาฬิกาให้มันแรงเท่าไหร่มันก็จะกลายเป็นแบบเขียวเหลืองส้มแล้วก็เป็นแดงแดงเนี่ยคือสั่นแรงที่สุดแล้วซึ่งผมคิดว่าทุกคนเนี่ยเวลาใช้เนี่ยก็คือใช้ที่แดงนี่แหละเพราะว่าที่สูงสุด 100% เต็มเนี่ยมันก็ยังไม่ได้สั่นแรงอะไรมากเกินไปด้วยซ้ำนะครับซึ่งเวลาเราโหลดตัวโปรแกรมของ Next Level เนี่ยตัว HFS เนี่ยมันต้องใส่เลข serial number ด้วยซึ่งเลข serial number ก็จะ อยู่ตรงนี้เนี่ยตรงข้างหลังกล่องตรงนี้ที่นิ้วชี้ผมชี้อยู่ เพื่อนๆก็กรอกแล้วก็ดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์ไปนะ ซึ่งผมคิดว่ายังไงเพื่อนๆก็ต้องดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์ของ Next Level ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะใช้ผ่าน SIMHUB ก็ตามเพราะว่ามันคือ driver นะครับ
แล้วก็การปรับโหมดนะครับให้กดค้างตรงนี้ไว้ 5 วินะ 1 2 3 4 แล้วเดี๋ยวมันจะกระพริบนะครับเนี่ยถ้ากระพริบเนี่ยก็คืออยู่ในโหมดของการดักจับสัญญาณเสียงนะที่เป็นปลั๊ก 3.5 AUX นะครับเดี๋ยวผมขอสลับกลับไปเป็น USB ก่อนนะกดค้างไว้ 5 วิ ปึ๊บพอติดค้างก็คือเป็นโหมด USB แล้วนะครับ
และด้วยความที่โหมดการทำงานของ AUX เนี่ยมันจับสัญญาณเสียงเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้ฟังเพลงเล่นเกมดูหนังได้หมดเลยดูคอนเสิร์ตได้หมดเลยนะแล้วก็ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นตัวรับสัญญาณใช่ไหมเสียบเข้าตัวต้นทาง อันเนี้ยไว้เสียบหูฟังหรือลำโพง ซึ่งผมแนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ยควรจะใช้ลำโพงเพราะว่าข้อเสียของการใช้งานในโหมดของการรับสัญญาณด้วยเสียงเนี่ยคือเราต้องปรับตัวซอสหรือตัวต้นทางเนี่ยไว้ที่ 100 มันถึงจะดังก็คือมันวัดตามค่าความดังของเสียง ทีนี้ถ้าเราปรับความดังนะอยู่ที่ 50% เนี้ยมันก็จะ drop ลงมา 50% เลยความแรงของการสั่น ซึ่งถึงแม้ว่าผมจะปรับตรงเนี้ยไว้ที่แดงก็คือสูงสุดแล้วเนี่ยมันก็เบาอ่ะมันเบามากนะครับและพอเราต้องปรับความดังจากต้นทางที่ 100เนี่ยถ้าเราใช้หูฟังมาเสียบตรงๆปุ๊บหูดับนะครับดังเกินนะก็ต้องใช้หูฟังที่สามารถปรับระดับความเสียงก็คือมีที่ปรับอยู่ที่ตัวหูฟัง หรือ ที่ผมว่าเหมาะกว่าคือเอาอันเนี้ยไปเสียบเข้าลำโพงแล้วไปปรับเสียงที่ตัวลำโพงเอานะจะเหมาะกับการใช้งานแบบนั้นมากกว่า แล้วก็เป็นข้อเสียของการใช้งานแบบดักจับเสียงนะครับ เพราะว่า feedback เนี่ยก็ได้ไม่ค่อยละเอียด แล้วก็เรื่องการใช้งานเนี่ยก็ยังไม่ค่อยสะดวกอยู่ ส่วนตรงนี้ก็คือตัวปลั๊ก ปลั๊กไฟบ้านเข้ามาอยู่ตรงนี้ คือทุกอย่างเนี่ยมันจะกระจุกอยู่ตรงเบาะตรงนี้หมดเลย สายเนี่ยสายทุกอันจะอยู่ตรงนี้หมดเลย ซึ่งจะพะรุงพะรังนิดหน่อยแล้วจะอยู่ฝั่งขวาของเบาะ แล้วเวลาเราเป็นคนไทยเนาะเกียร์ทุกอย่างมันจะไปอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหม ถ้าจริงๆทุกอย่างมันอยู่ฝั่งซ้ายด้วยกันเนี่ยมันก็จะไปแน่นอยู่ฝั่งเดียว แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าทั้งซ้ายทั้งขวาขวาผมก็มีสายซ้ายผมก็มีเกียร์กับเบรกมือนะเวลาเข้าออกก็ต้องระวังนิดนึงต้องจัดสายไฟให้ดีๆนิดนึงนะแล้วตัวเบาะ HF8 เนี่ยมัน support กับเกม Gran Turismo 7 ด้วยผมทดลองแล้วใช้กับ Play 4 ของผม โดยข้อแม้เนี่ยคือเราต้องอยู่ในวงแลนเดียวกัน ก็คือตัวคอมเราเนี่ยเป็นตัวรับสัญญาณจาก PlayStation ค่า Telemetry มันจะส่งผ่าน Wi-Fi เข้ามาที่คอมเราคอมเราต้องเปิดตัวพอร์ตไว้ด้วยนะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าวิธีการเปิดยังไงแล้วคอมเราก็จะรับสัญญาณส่งมาที่ตัวเบาะ FS8 ของเรา ซึ่งบอกเลยว่าทดสอบแล้วใช้ดีมากๆนะผมชอบมากเลยตัวเนี้ยซอฟต์แวร์เนี่ยมันมี 2 ตัวอย่างที่ผมบอกนะ อันนึง HFS ตัวนี้นะ อีกอันนึง SIMHUB มาดูที่ตัว FFS เพราะว่าเป็นต้นทางจากทาง Next Level Racing ก่อนนะ และนี่ก็คือหน้าตาโปรแกรมของ HFS นะครับ เกมที่ใช้ได้ก็จะตามนี้เลยนะ ก็เกมส่วนใหญ่แหละ Assetto Corsa Competizione Automobilista Dirt Rally F1 123 Forza 5 Motorsport 7 นะ Project Car 2 กับ 3 Flight Simulator เกมขับเครื่องบินก็มี support นะครับ เวลาเรากดเข้าไปในแต่ละเกมเนี่ยเราสามารถปรับได้ว่าจะให้สมมุติว่าเอฟเฟกอย่างเช่น gear shift เนี่ยจะเปิดเอฟเฟก gear shift ก็เปิดตรงนี้นะแล้วจะให้ FL เนี่ยคือ front left ก็คือมันจะมีอยู่ 8 ตัว เวลาเปลี่ยนเกียร์อยากให้ตัวไหนทำงานบ้าง สมมติว่าเวลาเปลี่ยนเกียร์ผมอยากให้ข้างหลังมันสั่นก็คือ RL กับ RR นะอย่างเงี้ยเฉพาะข้างหลังเวลาปรับเกียร์ตึ้งตึ้งจากข้างหลังเงี้ยก็สามารถทำได้ปรับตรงนี้ได้เลย ซึ่งเขาก็จะมีเอฟเฟกต์มาให้อยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ถ้าเอาตรงๆนะครับ ซึ่งผมก็เลยแนะนำว่าให้ใช้ไอตัว SimHub ดีกว่านะ แต่ยังไงไอตัวเนี้ยเพื่อนๆก็ต้องมาลงอยู่ดีเพราะมันเป็นตัว driver นะครับ มาต่อที่ SIMHub ครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะ มันก็จะมี list เกมเยอะมากเลยเพื่อนๆดูดิเนี่ยตามนี้เลยผมคงไม่สามารถไล่อ่านให้เพื่อนๆได้หมดนะ แต่ว่าเพื่อนๆก็กด pause ดูกันเอาละกันนะว่ามันมีเกมที่เพื่อนๆอยากเล่นหรือเปล่า คือมันเยอะเยอะจัด แล้วตัว HF8 เนี่ยเราต้องมาตั้งค่าตรงนี้ครับ Check it motor นะเนี่ยมอเตอร์ก็คือเป็นมอเตอร์สั่น ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกหลายอย่างเลย ซึ่งเอฟเฟกตรงนี้เนี่ยตัวโปรไฟล์เอฟเฟกเนี้ยเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ซึ่งผมเอามาจากช่อง DDF นะครับ ซึ่งช่องของ DDF เนี่ยเขา ก็มีคนส่งมาให้อีกทีแหละ แต่ว่าผมให้เครดิตเขาในเรื่องนี้นะ แต่ว่าช่อง DDF เนี่ยเขาใช้กับเกม Automobilista 2 ซึ่ง Telemetry เนี่ยมันคนละแบบกันกับ Assetto Corsa กับ Gran Turismo 7 ทำให้เวลาผมไปใช้แล้วปรากฏว่าเวลาปีน curve ปีน Apex เนี่ยมันไม่ได้ Road Texture ก็ไม่มีนะ แต่เอฟเฟกต์อื่นๆเนี่ยก็ยังทำงานอยู่ ผมก็มาเปลี่ยนค่า Telemetry ที่ใช้สำหรับเรื่องของ Road Effect นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถกดโหลดได้เลยและสามารถใช้กับ Assetto Corsa 2014 ได้เลย เวลาเปิดปิดเอฟเฟกอะไรก็อยู่ที่ขวามือตรงนี้ครับเนี่ยเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยแล้วก็สามารถเพิ่มลดระดับการสั่นได้ไอเสียงลำโพงนี่ก็คือระดับการสั่นดังกับเบา 100%คือดังนะตัว RPM อย่างเงี้ยสมมติว่าเราอยากจะให้มันทำงานเฉพาะรอบต่ำรอบเดินเบาให้มันมีอึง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 แล้วก็รอบสูงตอนที่รอบมันตัดดึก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 เงี้ยสามารถเซตได้ว่าจะให้รอบตัดเนี่ยมันต่ำแค่ไหนถึงทำงาน แล้วรอบกลางเนี่ยรอบกลางตรงไหนมันจะถึงหยุดสั่นตัว road texture ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ย นะเราสามารถปรับตัว curve ได้แล้วก็ปรับระดับการสั่นได้ตรงนี้เลยนะซึ่งเวลาที่เราขับอยู่เนี่ยแล้วมันจับค่าได้เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นกราฟตรงนี้นะครับเนี่ยกราฟก็จะขึ้นอย่างนี้ประมาณนี้ wheel slip เนี่ยก็คือล้อหลังฟรีอย่างเงี้ยเราก็ สามารถรู้ได้เลยว่าเอ๊ะล้อไหนเป็นล้อที่หมุนฟรีอยู่เวลาผมลองทดสอบเอาไป drift เนี่ยล้อหลังเนี่ยมันปั่นฟรีเนี่ยมันสั่นตึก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 ตรงนี้เลย ซึ่งเวลาจะใช้งาน HF8 เนี่ยก็ต้องมาเปิดตรงนี้นะ กดลูกศรเลื่อนลงมาตรงนี้เนี่ยเราก็จะ test แต่ละอันได้ว่าเออทำงานปกติหรือเปล่าอย่าง FR ก็คือตรงนี้เนี่ยกดเออสั่นเงี้ยเอฟเฟกของ ABS ทำงานเนี่ยผม ปรับให้เป็นแค่ล้อหน้าอย่างเดียวเพราะว่าเราเบรกจน ABS ทำงานเนี่ยมักจะเป็นล้อหน้าที่ล็อกนะครับแล้วอยากจะให้มันบอกเราว่าเออเนี่ยคือ ABS เราเบรกเยอะเกินแล้วนะเราก็ผ่อนลงอย่างเงี้ยซึ่งมีประโยชน์มากๆเลยนะผมก็สามารถเซตได้หรือจริงๆอยากจะให้มันสั่นทุกอันเนี่ยก็เซตได้หรือจะสั่นแค่อันไหนเนี่ยเพื่อนๆก็กดเนี่ยมันก็จะเป็น on แล้วเห็นไหมเนี่ยกด on กด on ก็คือทุกเอฟเฟกเนี่ยเราสามารถปรับได้หมดเลยเวลาล้อไหนปีน apex อย่างสมมติล้อหน้าซ้ายก็ให้ตัวหน้าซ้ายสั่นไปสมมติล้อหน้าขวาเราปีน apex ก็ให้หน้าขวาสั่นเราสามารถเซตได้แยกอิสระ4ล้อเลยคือดีมากๆนะแล้วมันทำให้เวลาเราขับผ่านร่องถนนเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันแบบสั่นข้างหน้าก่อนค่อยสั่นข้างหลังเป็นคลื่นคลื่นดีมากเพื่อนๆอยากปรับอะไรเนี่ยก็ปรับไปว่าในเอฟเฟกไหนให้ตัวไหนทำงานมอเตอร์ตัวไหนทำงานนะครับแล้วก็ในตัวเกม Gran Turismo 7 อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามัน support นะครับก็เนี่ยกดตัว Gran Turismo 7 ขึ้นมาเนี่ยแล้วมันก็จะบอกว่าเราต้องไปเปิดพอร์ตด้วยนะก็จะเป็นพอร์ต 33739 กับ 33740 ที่เป็น UDP นะครับต้องไปเปิดที่ Firewall นะพิมพ์ไปว่า Windows Defender Firewall with Advanced Security รันตัวนี้ขึ้นมากดตรง Inbound Rules นะครับแล้วก็กด New Rules ก็กดที่ port กด next นะครับแล้วก็เลือกตรงนี้เป็น UDP 33739 กับ 33740 ใส่เข้าไป แล้วก็กด next นะครับกด allow the connection แล้วก็กด next ติ๊กทุกอันเลยกด next แล้วก็ตั้งชื่อนะ GT7 SimHub หรือจะตั้งอะไรก็ได้แต่ขอให้มันรู้ว่ามันคือตัวนี้นะแล้วก็กด finish ตรงนี้ outbound rules นะครับกด new rules ทำเหมือนเดิมนะครับนะ กด next นะครับแล้วก็กด allow connection ข้างบนสุดกดติ๊กทุกอัน next ตั้งชื่ออะไรก็ได้ขอให้รู้แล้วกด finish นะครับแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถเล่น Gran Turismo 7 แล้วใช้เบาะ HF8 ได้แล้วก็คือเพื่อนๆเนี่ยต้องเปิดคอมเปิดเพย์แล้วก็ต้องเชื่อมในวงแลนเดียวกันด้วยเป็น3เงื่อนไขนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆเปิดเสร็จแล้วแต่ว่ามันไม่ทำงานเนี่ยก็ลองปิดแอนตี้ไวรัสดูพวกป้องกัน firewall แอนตี้ไวรัสเนี่ยมันก็บล็อกการทำงานเหมือนกันนะครับ แล้วถ้ามันยังไม่ทำงานอีกเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูที่ตัว IP ของเครื่อง PlayStation ของเพื่อนๆนะแล้วก็เอา IP นะที่อยู่ในตัว Setting Network แล้วก็ดูตัว Network Connection ของเราเนี่ยมันจะมี IP โชว์อยู่เอา IP มากรอกตรงนี้นะน่าจะเป็นพวก 192.168 จุดอะไรสักอย่างมันก็จะใช้งานได้ผมทดสอบแล้วมันใช้ได้นะครับ สมมุติเราอยากจะเล่นเกม Assetto Corsa เราก็กดไปที่เกม Assetto Corsa เนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้ว่า waiting for data แล้วก็คือพอเราเปิดเกม Assetto Corsa เนี่ยตัว SimHub เนี่ยมันก็จะดึงข้อมูล telemetry อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาผ่านตัวโปรแกรมแล้วก็ส่งมาที่ตัวเบาะ FS8 นะครับเราสามารถกด config เจ้าตัว SimHub ได้ด้วยนะให้มันแบบเวลาเรากดปุ๊บเนี่ยมัน launch เลยอย่างผมเนี่ย set target ไว้หรือว่าให้ทุกครั้งที่กดเนี่ยแล้วมันก็จะเปิดตัว Content Manager นะก็สามารถไปกด browse ไอ้3จุดเนี้ยแล้วก็ไปหาตัว Content Manager กด start game ปุ๊บตัว Content Manager ก็จะขึ้นมาละตัว Content Manager ขึ้นมาละก็เดี๋ยวไปทดสอบตัวเบาะ FS8 เลยดีกว่า
มาครับไปขับกัน เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมี ปีน curve ได้เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยลงซ้ายลงอะไรอ่ะก็มีเด้งเด้งเวลาเปลี่ยนเกียร์ก็มีตึ้งเป็นตึ้งแบบตึ้งทั้งอันนะครับทำงานทุกอันนะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนก็ปรับได้นะเวลาปีน curve ขวาเดียวขวาก็จะสั่นแรงกว่าซ้ายแล้วก็ผมมี set road texture ด้วยก็คือเวลาเราขับเนี่ยพื้นผิวถนนเนี่ย มันสั่นก็มี ด้วยแต่ว่าไม่ได้ปรับเยอะมากนะเพราะว่าไม่งั้นมันก็ทำให้ เอฟเฟกต์อื่นๆเนี่ยมันดูแบบหมองลงอ่ะ มันจะไปปนกันนะแยกยากขึ้น นะก็เลยปรับไว้เบาๆสั่นนิดๆๆๆเวลาเราขับเริ่มเร็วขึ้นนะเนี่ยสั่นนิดๆๆๆจะเป็นเฉพาะความเร็วสูงถ้าในความเร็วต่ำก็จะไม่ค่อยมีนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบออกได้นะแต่ทีนี้เนี่ยข้อเสียของมันเนี่ยที่ผมเห็นเลยนะคือไม่เรียกว่าเป็นข้อเสียหรอกเป็นข้อจำกัดของมันนะเพราะว่าตัวสั่นของมันอ่ะไม่ได้มีขนาดใหญ่ทำให้เลนส์ของการทำงานอ่ะเวลาสั่นเบากับสั่นแรงอ่ะมันไม่ได้มีเยอะมากระหว่าง 0% ถึง 100% เนี่ยมันต่างกันหมดมันไม่ใช่ว่าแบบ0ถึง 50% ไม่มีอะไรเลยแล้ว50ถึง100เนี่ยค่อยมีแต่ว่าด้วยความที่มันเล็กอ่ะมันก็เลยเบาจน0ถึง50อ่ะถ้าเราไม่จับอ่ะ ขับเล่นๆอยู่แล้วเราอินเงี้ยเราสัมผัสไม่ได้ว่ามันทำงานคือแบบ หรือว่ามันไม่ทำงานแต่พอเอามือจับไปอ๋อจริงๆมันก็ทำนี่หว่าแต่มันเบาไปจนเวลาเราขับรถอยู่อ่ะเราสมาธิเราอยู่ตรงเนี้ยมันสัมผัสไม่ได้ราคาของ FF8 ราคาอยู่ที่ 8,290 บาท 8,300 มีทอนคือผมก็มีโอกาสได้รีวิว อุปกรณ์ sim racing ค่อนข้างเยอะเนาะหลายๆอันเนี่ยก็รู้สึกว่า มีก็ดีแหละแต่บางทีเราก็แบบถึงไม่ถึงขนาดที่แบบเราอยากจะซื้อมาใช้เองแต่อันเนี้ยเป็นหนึ่งในของที่รู้สึกว่าเวลาสปอนเซอร์ให้มาแล้วแบบมันต้องคืนอ่ะแต่ไม่อยากจะคืนเลยอ่ะเป็นหนึ่งในสินค้าที่แบบอย่างนั้นเลยอ่ะบอกเลยเพื่อนๆเป็นของที่ของที่มันต้องมีอ่ะควรมีถ้าเพื่อนๆมีพวงมาลัยที่ดีแล้วแป้นเบรกที่ดีแล้วซื้อเบาะตัวนี้เลยดีกว่าการที่เรามีเกียร์มีเบรกมืออยู่แล้วแล้วเราอยากจะแบบอัปเกรดเกียร์กับเบรกมือให้มันดีขึ้นอ่ะหรือว่าบางทีเรามีพวงมาลัยที่แบบพอใช้ได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วเราอยากจะอัปเกรดเนี่ยผมว่าแทนที่จะอัปเกรดตัวพวงมาลัยอ่ะมาใส่เบาะ FS8 เนี่ยมันทำให้เวลาเราเล่นเนี่ย มันสนุกกว่าเดิมเยอะแล้วมันเป็น อีกมิติหนึ่งอ่ะเพราะว่า มันก็จะคล้ายๆกับ พวกระบบ Two Force ใน logitech แต่ดีกว่าอันนั้นนะแล้วก็ TDFB นะ ถ้าเพื่อนๆใช้ตัวเบาะสั่นคู่กับ TDFB ใน GT7 เนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โห รับรองสนุกแน่นอนนะเพื่อนมันจัดมันจัดเนี่ยเวลาเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บมีสั่นแบบอึ้งอึ้งด้วยเดี๋ยวไป วิ่งทางด่วนกันนิดนึงนะ เนี่ยเวลา traction control ทำงานอ่ะก็ สั่นเลยอ่ะข้างหลังก็สั่นเลยตะเกียเหมือนแบบข้างหลังล้อหลังมันแบบ spin อยู่อ่ะ หมุนฟรีอยู่อ่ะ คือดีมากเลยอ่ะนี่แล้วตะกี้มีร่องถนนด้วยบนทางด่วนอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง นี่เนี่ย รู้สึกเลยว่าเหมือนผ่านตัวไปเลย แบบฟึบ ข้างล่างอ่ะแบบคู่หน้ามันจะสั่นก่อนแล้วตามด้วยคู่หลังเนี่ยคือแบบโคตรดีอ่ะ ดีจนลืมปิดเกียร์และลืมเบรกครับผม ขอโทษนะไดฮัตสุคูเป็นหมอนให้ที เนี่ย มันผ่านไปเลยแบบใช่มันมีร่องผ่านตัวเราไปอ่ะคือโคตรดี อันนี้พวงมาลัย T818 นะครับใครสนใจก็ซื้อกับบรรเลืองคีนินเตอร์ได้เหมือนกันนะHF8 เนี่ยบรรเลืองคีนินเตอร์เขาก็ส่งมานะเป็นบริษัทเดียวกันนะครับเพื่อนๆตัว cockpit ตัว GT Racer ที่ใช้นี้ก็เหมือนกันนะ แข็งแรงขนาดที่ว่าเอา P818 ได้อยู่แบบสบายๆนะใครสนใจก็ติดต่อบรรเลืองคีนินเตอร์ไปได้เลยนะเขาสปอนเซอร์คลิปนี้แล้วผมก็บอกเลยว่าไม่อยากจะคืนตัว HF8 กับบรรเลืองเลยขอเก็บไว้เลยได้ไหมเนี่ยบอกเลยนะว่าเวลาแบบ มันเจอสันทางด่วนเวลาเราเลี้ยวอยู่อะพวงมาลัยมันตึ้งเสร็จแล้วเบาะมันมีตึ้ง ครับผม เบาะมันมีตึ้งด้วยเนี่ย มันก็ทำให้แบบเราอินกับการขับมากขึ้นไปอีกแบบอีกระดับหนึ่งอ่ะมันคือ มันคือ feedback อ่ะในอีกแบบหนึ่งไม่ใช่แค่ว่า force feedback ผ่านพวงมาลัยอ่ะพอมันมี feedback ที่เป็นการสั่นจำลองขึ้นมาด้วยอ่ะมันทำให้ <laughs> มันขับสนุกอ่ะมันเล่นแล้วแบบมันผมกลับมารู้สึกว่าแบบสนุกอีกครั้งหนึ่งกับ การขับสนามเดิมๆที่เดิมๆอ่ะ ไป โอ้โหเกือบเบรกไม่ทัน ขยับหน่อยจ้าขอบคุณครับ ส่วนเรื่องที่ว่าตัวเบาะ HF8 เนี่ยสามารถทำให้เราขับ lap time ได้ดีขึ้นไหมเนี่ยผมว่า โดยส่วนใหญ่แล้วคงไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปปรับใช้ยังไงมากกว่าอย่างเช่นเรื่องของ traction control เนี่ยถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเวลาเราเหยียบคันเร่งเยอะเกินไปจนล้อหลังมันฟรีแล้วอยากจะรู้ sensitive เพื่อเราจะได้ไม่กดคันเร่งต่อเนี่ยสมมุติว่าผมเซตเป็น หน้าขวาอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ผมรู้เลยว่าถ้าสมมุติว่า ตัวหน้าขวาเนี่ยสั่นอย่างเดียวเนี่ย ก็คือเราเหยียบคันเร่งเยอะเกินไปแล้วนะมันก็จะเหมือนกับโกงนิดๆนะเนาะแล้วถ้าสมมุติว่าเราเหยียบเบรกจน ABS ทำงานเนี่ยเราควรจะผ่อนใช่ไหมณจุดที่เราเหยียบจนไอ้ตัวเบาะเนี้ยมันทำงาน เราก็ถอยจากตรงนั้นก็คือจบเลย ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองแหละว่าเราจะเซตให้มันแยกออกจากการยากง่ายของแต่ละคนน่ะแค่ไหนนะก็ปรับให้เข้ากับเราเอา ถ้าปรับดีๆ ผมว่าช่วยเรื่อง lap time ขึ้นเยอะโดยเฉพาะกับคนที่ไม่ได้ขับเก่งมากแบบผมเนี้ย ช่วยได้เยอะเลยนะแต่ถ้าคนที่เก่งแบบมากๆแล้วอ่ะคือคุณแค่แบบมี force feedback จากพวงอย่างเดียวคุณก็ขับได้เร็วแล้วมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยเพิ่มไปมากกว่านั้นแต่ว่าในเรื่องของความสนุก แล้วก็แบบ experience อะ user experience อะมันได้ดีมากๆสนุกมากจริงๆครับการใช้ HF8 เนี่ยไม่อยากคืนเลยอะ เวลามันขึ้นลงมี elevation อะมันให้เอฟเฟกต์ด้วยนะมันสู้พวก drop ไม่ได้หรอกถ้าเพื่อนๆไม่รู้ drop คืออะไรก็คือแบบมันจะเหมือนเป็นแกนโยกตัว cockpit เนี่ยมันก็ไม่ได้ ให้ระดับนั้นนะอันนี้มันจะเหมือนกับตัว Butt Kicker มากกว่าจะใกล้เคียง Butt Kicker มากกว่าแต่ Butt Kicker เนี่ยมันก็จะสั่นแบบหนักหน่วงกว่านี้อันนี้มันยังเบาอยู่แต่ว่าดีที่ว่ามันติดกับตัวเราเลยเพราะงั้นมันก็ส่งแบบใกล้ๆเนาะเพราะงั้นถึงเบาก็ไม่เป็นไรเวลาเราใช้ Butt Kicker เนี่ยมีอย่างมากก็แบบอาจจะ 4-6 ตัวโดยส่วนใหญ่เขาใช้กันก็ติดตั้งกันแค่2ด้วยซ้ำเพราะว่ามันแบบค่อนข้างจะลำบากในการติดตั้งเนาะแต่ไอตัวนี้เนี่ยมีถึง8ตัวและเป็นตัวเล็กๆนะถึงแม้จะเป็นตัวเล็กๆเนี่ยแต่ก็อยู่ที่เบาะเลยเพราะงั้นก็โอเคเลยนะ และการที่มันมี8ตัวเนี่ยมันทำให้เราสามารถปรับอะไรได้แบบอิสระมากๆเลยซึ่งดีมากแยกเอฟเฟกต์แต่ละอย่างได้แบบออกจากกันชัดเจนได้นะครับแต่ไงผมก็แนะนำนะถึงแม้กับคนที่มี Butt Kicker อยู่แล้วอะซื้ออันนี้ไปเพิ่มแล้วก็ให้ Butt Kicker เนี่ยทำงานในเอฟเฟกต์ที่มันเหมาะสมก็คือเรื่องการสั่นแบบพวก road rumble พวกแบบการสั่นของเครื่องยนต์เนี่ยแล้วให้เรื่องของการที่แบบ traction control wheel spin ABS ทำงานอะไรอย่างเงี้ยใช้อันนี้เอาอะผมว่าก็เหมาะนะเพราะงั้นใครที่ซื้ออันนี้ไปแล้วหรือว่ามี Butt Kicker อยู่แล้วเนี่ยก็ซื้อแต่ละอันที่มันขาดได้มันไม่ได้แบบทับกันนะเพื่อนๆมันแบบเสริมไปด้วยกันแต่ถ้าจะให้ผมเลือกว่าอย่างแรกเนี่ยจะมี Butt Kicker หรือจะมีตัวนี้เนี่ย ผมเลือกมีตัวนี้ก่อนมี Butt Kicker นะเพราะว่า Butt Kicker อ่ะ คือตัวหนึ่งมันแพงนะแล้วตัวหนึ่งเนี่ยราคาแบบเท่ากับไอ้ตัว HF8 เลยแต่ว่าเรามีแค่ตัวเดียวไงเวลาสั่นมันก็สั่นจากเบาะอย่างเดียวหรือว่าสั่นจากข้างหน้าอย่างเดียวแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใส่ตรงไหนทีนี้ประโยชน์ที่เราจะได้จากมันอ่ะจากการที่มันมีตัวเดียวอ่ะมันมีน้อยอย่างน้อยถ้าเรามี2ตัวอย่างเงี้ยมันก็ ทำให้เวลาแบบtraction control ล้อหลัง spin อย่างเงี้ยให้มันข้างหลังสั่นหรือว่าเรื่องของ รถ rumble เรื่องของรอบเครื่องเนี่ยการสั่นของห้องโดยสารเนี่ยมันก็จำลองได้ ส่วนถ้ามี2ตัวเนี่ย ABS ทำงานก็ให้มันมาสั่นข้างหน้าที่แป้นเท้าก็ได้เหมือนกันนะ แต่มันจะไม่สามารถแยกซ้ายขวาเรื่องของแบบเวลาเราปีน apex ปีน curve เงี้ยให้ล้อหน้าซ้ายล้อหน้าขวาขึ้นหลังซ้ายหลังขวาขึ้นอ่ะมันไม่สามารถแยกได้ขนาดนั้นด้วยจากที่มันมีแค่2อันเนาะ แต่อันนี้มันมีถึง8เพราะงั้นโอ้อันนี้ควรจะมีก่อนที่จะมี Butt Kicker นะแล้ว Butt Kicker จะให้ใส่ถึง4อันเนี่ยหรือจะใส่ถึง8อันเนี่ย มันเปลืองตังค์แล้วมันแพง Butt Kicker ซื้อนี้ก่อนนะ อันนี้คุ้มกว่า คุ้มค่าคุ้มราคากว่า ได้ประโยชน์ด้วย ได้ประโยชน์มากกว่านะ ในราคาเท่ากันได้ประโยชน์มากกว่า แต่พอมีอันนี้แล้ว Butt Kicker ก็น่าซื้อต่อนะ แล้วตัว HF8 เนี่ยมันจะยึดแบบกับ full cockpit แบบนี้ที่ผมใช้อยู่ก็ได้ หรือว่าจะเอาไปยึดกับเก้าอี้คอมธรรมดาก็ได้นะ มันสามารถมันมีสายรัดอะสามารถรัดได้หมดนะครับ เพราะงั้นถ้าเพื่อนๆ สมมติเพื่อนๆมีเกียร์ TF8A อยู่แล้วเพื่อนๆแบบอยากจะอัปเกรดแต่ไม่รู้จะทำอะไรดี ไปเกียร์ Sequential Sparco ดีไหม ผมบอกว่าอย่าพึ่งเลยมาซื้อตัว HF8 ดีกว่า ผมว่า หรือว่าถ้าเรามีพวงดีๆอยู่แล้ว สมมติว่าผมมี t300 อยู่แล้ว เอ๊ะเราจะไป R5 ดีไหม หรือว่าเราจะไป R9 ดีไหม ผมก็จะบอกว่า เอ้ยอย่าพึ่งซื้ออันนี้ก่อนยกเว้นกับคนที่จะเอาไป drift เนาะ ถ้าคน circuit เนี่ยซื้ออันนี้เลย แต่ถ้าคนจะเอาไป drift เนี่ยอาจจะแบบซื้อ R5 ไม่ต้องซื้อ R9 ซื้อ R5 พอ แล้วก็เนี่ยส่วนต่างก็มาซื้ออันนี้เอา ผมว่ามันเป็นของที่แบบควรมี แล้วก็ผมก็รู้สึกว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองสัมผัสมัน เพราะว่าราคามันจับต้องได้ ไม่ได้แพง คือพอบอกว่า 8,000 น่ะมันอาจจะแพง แต่ว่าสิ่งที่มันได้จากไอ้ 8,000 เนี้ยผมว่า มันคุ้มครับเพื่อนๆนะโอ้ยบอกเลยสนุกอีกเยอะ มันอีกมิติหนึ่งแหละ มันคืออีกมิติหนึ่งเลยตอนนี้ที่ขับอ่ะ ก็ใครสนใจ FF8 นะครับ ไปซื้อได้กับ BanLeong Chin Inter นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเช่นเคย อนาคตอาจจะมีโค้ดส่วนลดช่อง ThunSpeed ด้วยนะ ถ้ามีโค้ดส่วนลดเนี่ยผมจะมาแปะไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็ถ้าใครสนใจเจ้า Cockpit Next Level นะ ตัว GT Racer ที่ผมใช้อยู่นี้ที่มันเอา T818 แล้วก็ใช้กับ FF8 ได้แบบสบายๆเนี่ย ก็ดูคลิปนี้ต่อได้เลยนะ